สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเอ๋อีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในหน่วยข้าวค่ะ เด็กรู้ไหมคะว่าข้าวมีกี่ประเภทและมีข้าวอะไรบ้าง วันนี้นะคะคุณครูเอ๋มีข้าวมาให้เด็กๆได้ดู 3 แบบค่ะเด็กๆ ข้าวชนิดที่ 1 แบบนี้ค่ะเด็กๆ แบบนี้เรียกว่าข้าวเหนียวค่ะ ไหนใครรู้จักข้าวเหนียวบ้างคะ ยกมือหน่อย ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวก็จะมีลักษณะเหนียวแบบนี้ค่ะ และจับตัวกันเป็นก้อน เวลาทานคนส่วนใหญ่ก็มักจะใช้มือนะคะ ในการหยิบทาน ชนิดที่2นะคะ ก็คือข้าวสวยค่ะเด็กๆ ข้าวสวยจะมีลักษณะเป็นเม็ดสีขาวแบบนี้ค่ะ คนก็จะนิยมทานเหมือนกันนะคะ แบบนี้ประเภทสุดท้ายที่คุณครูนำมาวันนี้นะคะ ไหนใครรู้บ้างเอ่ยว่าเรียกว่าข้าวอะไรเอ่ย ข้าวนี้นะคะ เรียกว่าข้าวกล้องค่ะเด็กๆ ข้าวกล้องจะมีลักษณะ เป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยข้าวกล้องนะคะ เป็นข้าวที่ไม่ได้รับการขัดสีนะมีประโยชน์มากกว่าข้าวสวยธรรมดานะคะกล้องนี้นะคะจะช่วยป้องกันโรคปากนกกระจอกค่ะ เด็กๆควรเลือกทานข้าวกล้องเยอะๆนะคะ จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพของเด็กๆค่ะ หมดแล้วนะคะสำหรับประเภทของข้าวในวันนี้ที่คุณครูนำมา ไหนเรามาทบทวนกันอีกครั้งสิคะว่าคุณครูเอ๋ได้นำข้าวอะไรมาให้เด็กๆได้ดูกันบ้างวันนี้ 1. ข้าวอะไรคะเด็กๆช่วยคุณครูตอบหน่อย ใช่แล้วค่ะข้าวเหนียวค่ะ 2. ข้าวอะไรคะ ข้าวสวยค่ะหรือข้าวเจ้านั่นเองและ 3. ข้าวอะไรคะเด็กๆ ข้าวกล้องนั่นเองค่ะทราบไหมคะว่าทำไมเราจะต้องทานข้าวด้วยและข้าวมีประโยชน์ยังไงบ้าง ถ้าเด็กๆยังไม่ทราบนะคะงั้นเรามารู้จักประโยชน์ของข้าวไปพร้อมกันเลยค่ะ ข้าวช่วยบำรุงร่างกายเพิ่มพลังงานให้กับเราค่ะและฟื้นฟูกำลังของเราให้เรามีพลังงานในการทำงานในการเล่นต่างๆนะคะ แล้วก็ข้าวเนี่ยช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตค่ะบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใสอยู่เสมอเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเด็กๆจะต้องทานข้าวเยอะๆนะคะและที่สำคัญเลยเด็กๆต้องทานข้าวให้หมดจานด้วยนะไม่เหลือทิ้งเหลือขว้างเพราะว่าสงสารชาวนาเหมือนคลิปที่ผ่านมาคุณครูเอ๋ได้ให้เด็กๆได้ชมการปลูกข้าวของชาวนาใช่ไหมคะเห็นไหมว่ากว่าจะมาเป็นข้าวแต่ละเม็ดให้เราได้ทานเนี่ยชาวนาต้องยากลำบากมากเลยกว่าจะได้ข้าวในแต่ละครั้ง สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเอ๋ก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วคุณครูมีใบงานท้ายกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าคุณครูเอ๋มีใบงานอะไรให้เด็กๆได้ทำในวันนี้ไปเลยค่ะ
กิจกรรมส่งครูเอ๋วันนี้ ให้เด็กๆทำใบงานที่ 2 ฉีกปะข้าว แล้วระบายสีถ้วยข้าวให้สวยงาม เขียนตามรอยปะและให้ผู้ปกครองช่วยฝึกอ่านออกเสียง ถ่ายภาพคู่ผลงานส่งมาทางไลน์กลุ่มนะคะ